ไอ้วันก่อน Malai เข้าไปในเพจอนุรักษ์นิยม อนุรักษ์นิยมอยู่เพจหนึ่งนะ
ครับ
Malai ก็ชอบเพจนี้นะเพราะเขานำเสนอข่าวของราชวงศ์ได้ละเอียดนะแต่ Malai จะมองต่างมุมคือเป็นมุมกลับไปเลยเพราะกูจะตรอกหน้ามันตรงๆไอ้ราชวงศ์หัวควยเนี่ย มันเป็นเรื่องจดหมายเหตุคืนสวรรคตของไอ้ธรรมยุทธ์ซางหีรัชกาลที่4ไอ้ที่หน้าผีที่สุดในตระกูลค่ะ
ครับ
มันก็คือลูกไอ้หัวล้านเลิศล้านนภาลัยต้นตำรับเย็ดลูกพี่ลูกน้องกำเนิดมหาจัณฑาลจักรีนะแล้วก็เป็นคนแรกที่ถูกวางยาตายหาก่อนใครค่ะไอ้หัวล้านนะ
อ๋อ
หลังจากนั้นนะก็เกิดเป็นกงกรรมกงเกวียนเข็นฆ่าชิงบัลลังก์เลือดตามคำสาปแช่งของพระเจ้าตากสินมหาราชนะและถึงพวกมึงจะบิดเบือนขนาดไหนความจังไรก็ยังคงที่ค่ะทำมาเขียนสวยหรู ก็เพราะเป็นตระกูลตอแหลแล้วก็เลวทรามนะคำสั่งเสียของไอ้จอมเกล้าเนี่ยไอ้หน้าผีอะตอนมันเป็นไข้ป่าที่มันไปดูราหูอมจันทร์หรือว่าอะไรของมันเนี่ยกลับมาผีก็ตามมาเอาชีวิตค่ะนอนร่อแร่อยู่ในวังนะสั่งเสียก่อนจะตายหาว่ามอบราชกิจให้อสูร3ตัวไอ้เสนาบดี3ตัวเนี่ยบังคับบัญชาต่างพระองค์ยามประชวรเพื่อให้ ราชการบ้านเมืองไม่ติดขัดเป็นเหตุให้ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินได้รับความเดือดร้อนค่ะอุ้ยคำนี้กูขึ้นเลยนะคะ ขออภัยค่ะไอ้หน้าหีจุลจอไอ้จอมเกล้าดาวลูกทิพย์นี่ชาวบ้านชาวช่องสมัยเสื้อผ้ายังไม่มีปัญญาจะซื้อใส่ค่ะเปลือยนมเท้งเต้งตั้งแต่ไอ้สัตว์นรกทองด้วงตามึงแล้วค่ะไอ้เย็ดแม่นะไอ้จอมเกล้าหน้าผีนะ เมียขุนน้ำขุนนางเท่านั้นพ่อค้าวานิชเท่านั้นที่เขาจะมีปัญญาซื้อเสื้อผ้าแล้วไพร่ฟ้าเสื้อผ้าของไพร่ฟ้านะก็เหมือนผ้าขี้ริ้วรองเท้าก็ไม่มีนะเกิดมาทั้งชาติก็ยังไม่เคยได้ใส่รองเท้าแม้แต่วันเดียวค่ะไอ้ชาติหมามึงหลับหูหลับตาเย็ดอย่างเดียวสมัยก่อนนี่หนาวจะตายนะป่าไม้มันเยอะพสกนิกรทาสไพร่ลำบากทั่วหน้าแล้วพวกมึงนี่ขายเพชรขายทองขายดีบุกขายป่าไม้ขายฝิ่นแล้วพวกมึงติดฝิ่นทั้งโคตรนะซ่องแม่เล้าซ่องนางลมมีทุกตรอกซอกซอยนะยังจะมาสำออยเห่าหอนเพื่อราชการบ้านเมืองไม่ติดขัดไอ้เย็ดตำแม่นะอีพวกลูกทาสลูกไพร่ก็สรรเสริญเยินยอที่ไม่ติดขัดก็คือเรื่องแดกยัดหาขุดรีดเอาไปเลี้ยงกะหรี่วังแล้วก็โคตรกะหรี่วังนะไม่ว่านะไอสัตว์จอมเกล้านะ
อ๋อ อ๋อ
มันกลัวจะเป็นเหมือนกับแย่งสมบัติ ลูกชาย กลัวจะโดนลูกชายมันจะโดนแย่งสมบัติไอ้จุฬาลงกีน่ะเหมือนตอนนี้มันแย่งของพี่มันนะไอ้นั่งเกล้าลูกไม่เลี้ยงชาวมุสลิมน่ะที่มันร่วมมือกับญาติญาติวางยาตายปัจจุบันทันด่วนนี่คือผลของการมีเมียมากไอ้เจ้ารู้ดากขี้เย็ดเมียคนไหนเป็นคนไหนจำแทบไม่ได้จำได้อยู่คนเดียวก็คือคนที่พะเนาพะนอเอาใจและก็หลงไหลที่สุดเท่านั้นนะไอ้นั่งเกล้าหัวล้านเลิศล้านนภาลัยเนี่ยมันแต่งละครอีเหนากับบุษบาก็เพราะมันไปหลงสาวมุสลิมค่ะชาวอารากันดั้งเดิมเนี่ยอยู่ในวังก็เล่นแต่ละครร้องรำทำเพลงอีเหนากับบุษบาไอ้ตระกูลเฮงซวยเนี่ยไอ้2
อืม
3 4เนี่ยร1ร2ร3ร4เนี่ย จับนางละครอีเหนาบุษบาทำเมียหมดนะไอ้เย็ดแม่ไม่รู้เป็นเหี้ย
ทุกคน <laughs>
ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกับนางละครจนญาติญาติรับไม่ได้ตายตายไปซะแล้วลูกเมียหลวงอย่างไอ้จอมเกล้าด้าวสิบทิศเนี่ยถึงต้องหนีไปหาบวชหาเย็ดนะแล้วพระยุคนั้นนะเล่นแต่เวทมนต์คาถาสักลายพร้อยทั้งตัวคือพระหนีคดีฆ่าคนปล้นคนแล้วก็บวชไปบวชอยู่ในป่าค่ะวันๆท่องแต่คาถาเล่นของอ่ะกลายเป็นจอมคาถาศาสนามันถึงได้เสื่อมตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาไอ้เจ้าลัทธิไอ้ซางหีจีวรบินเนี่ยติดฝิ่นเย็ดสาวในวัดพอสึกออกมาลูกสาวเนี่ยได้พอเป็นเจ้าลูกสาวเนี่ยก็โตเป็นสาวแล้วนะแล้วลูกสาวก็เสือกแรดร่านเงี่ยนที่มีสหายคนหนึ่งที่เขาจะออกมาพูดนะไปเย็ดพระลูกวัดเก่าของมันน่ะอียิ่งเยาวลักษณ์ลูกสุดรักสุดหวงแล้วกฎมนเทียนบาทนี้ต้องประหารเท่านั้นนะ
โอ้โห
แต่พวกมันไม่เคยมีสัจจะค่ะสัจจะไม่มีในหมู่โจรจันทานนะก็เลยฆ่าพระชู้รักของลูกสาวให้ตายโหงไปนะแล้วก็ส่วนอียิ่งเยาวลักษณ์นะก็แค่กักบริเวณนะกินอยู่กินหรูอยู่สบายเหมือนเดิมนึกแล้วเหมือนอีพากับไอ้พิสิทธิ์ศักดิ์ไหมที่โดนไอ้หอยสั่งฆ่าตายอย่างทรมานเนี่ยแล้วไอ้จอมเกล้าด้าวทุกทิศเนี่ยนะไอ้พระอวดอุตรินะศาสดาเอกธรรมของธรรมยุทธนิกายเนี่ยหาแดกกับความงมงายของประชาชนพระดีๆนี่โดนสั่งขังนะแล้วก็โกรธเขานะอย่างช่วงนี้มีแต่พระเหี้ยๆเยอะมากนะหลังจากไอ้อุเทนกับไอ้ธงชัยไอ้จอมคาถาเนี่ยหายหน้าหายตาไปตั้งตัวหรือว่าไปหลบฉากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตอนนี้มีพระดังอะพระแสงที่ว่าคนมากมายคิดว่าดีอะคือพระก็คือมนุษย์นะมันมีอยู่ไม่กี่อย่างคือมามืดไปสว่างมาสว่างไปมืดแล้วก็มามืดแล้วก็ไปมืดอย่างตระกูลจกกีที่เป็นราชาแต่เหี้ยนะแม่งปล้นแดกประชาชนจนตายหาคาบัลลังก์นะแล้วตอนนี้ก็มีพระแจ้หรือว่าพระอาจารย์แจ้นะไอ้ตะวันอิทธิโชโตค่ะฟื้นตำราสวดพานยักษ์อีกแล้วสักยันต์ให้ของขึ้นนะเห็นพวกลูกศิษย์ลูกหาเฮโลไปเป็นสาวกแล้วก็เพลียใจนะถ้ามันขลังจริงนะทดสอบเอาลูกปืนจิ้มเกลือแล้วก็ยิงกรอกปากสิไอ้พระเย็ดแม่พวกนี้หาไอ้ลูกศิษย์ลูกหามาสักเนี่ยสักก็เพื่อความมั่นคงในจิตใจไอ้พวกนี้มันขี้ขลาดปัญญาอ่อนทั้งนั้นสักแล้วก็ชอบหาเรื่องชาวบ้านชกต่อยตีรันฟันแทงเนี่ยแบบนี้มันต้องเอาน้ำล้างกีสาดกับไอ้เหี้ยพวกนี้ไอ้ตะวันอิทธิชูโตไอ้ธงชัยผ้ายันฟุตบอลนะไอ้อุเทนบวชโยคีฤาษีให้นักโทษฆาตกรรมแล้วก็ไอ้พระไอ้วชิระเมธีพระขายยาเนี่ยพระยุคไอ้ซางหีวชิราลงกรณ์แม่งบวชแล้วหลอนค่ะเนี่ยพวกมึงเกณฑ์มาให้หมดนะไอ้สงครามโลกครั้งที่3เนี่ยใกล้ละก่อนที่พ่อมึงคือไอ้สัตว์วชิราลงกรณ์จะโดนยึดประเทศตอนนี้จีนมันเตรียมตัวเต็มที่นะคะเห็นข่าวไหมคะข่าวหลายช่องเขาเอามาลงนะคะ
อืม อ่า
ช่อง YouTube นะคะ มันจะยึดทั้งเอเชียละมึงเฮ้ยไอ้เหี้ยวชิราลงกร้ณ์ทรัพย์สินมึงที่ปล้นไปเนี่ยพร้อมกับไอ้โจร500กลาโหมกับฝ่ายความมั่นคงโดยมีไอ้ตาเหลไอ้ป้อมกับไอ้ป๊อก
โอ
สงครามจบบัญชีเงินฝากของพวกมึงจะต้องเป็นศูนย์นะจ๊ะไอ้พวกนักเลงปกป้องสถาบันไอ้ทหารองครักษ์พิทักษ์แมงดากับกะรีวังตำรวจหนอแต่ที่หาเงินส่งสวยไอ้เอ๋อวชิราลงกรณ์เตรียมพร้อมนะสู้ตายเพื่อพ่อหอยมึงด้วยนะเจ๊กยึดได้นี่ไอ้หอยกลายเป็นยาจกแน่มึงส่วนไทยเฉยนะคะสงครามยูเครนเนี่ยไอซีพีมันส่งอาหารโลกภายใต้สัญลักษณ์ธงชาติไทยเนี่ยภาษีอยู่ไหนจ๊ะขายได้ไม่รู้กี่ล้านล้านนะหรือว่าธงชาติไทยนะกลายเป็นเมืองขึ้นของเจ๊กนรกไปแล้วชาวนาชาวไร่ช
เออ เป็นมณฑลหนานไทกว่า
าวนาชาวไร่ชาวสวนตอนนี้มีแต่หนี้ท่วมตัวนั่งรอความหวังตอนนี้เห็นเขาบอกว่าเขารอการอะไรนะเลือกตั้งผู้ว่าราชการทุกจังหวัดค่ะ ขนาดยัง ขนาดแต่งตั้งเนี่ยนะก็ต้องส่งเข้าส่วนกลางส่งให้ไอ้หอยหมดนะถ้าไปเลือกตั้งอีกทีก็ส่งเข้าไอ้หอยเหมือนเดิมค่ะมันไม่ไปไหนค่ะไอ้เย็ดตาแม่พวกนี้ต้องให้มันระเบิดลงกระบาลไปค่ะ